สวัสดีครับวันนี้อยากจะมาบอก 4 ข้อที่ควรจะเลือกซื้อ ประกันชีวิต ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ การเลือกซื้อประกันชีวิตเป็นปัจจัยความจำเป็นอีกอย่างหนึ่งในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงของการติดต่อโรคหรือการเสียชีวิต ซึ่งส่งผลต่อ คนที่เราดูแลหรือคนข้างหลังเรานะครับ ดังนั้นวันนี้ถ้าท่านใดก็ตามที่ต้องการที่จะเลือกซื้อสินค้าที่เป็นประกันชีวิต ผมมี 4 ข้อที่จะพิจารณาในการเลือกซื้อได้ ดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 เราควรที่จะเลือกซื้อสินค้าที่มีความคุ้มครองสูงนะครับ ประกันชีวิตใดก็ตามที่ให้ความคุ้มครองกับชีวิตเราสูงมากเท่าไหร่ นั่นก็คือสิ่งที่ดีนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือในส่วนของเงินที่เราออมลงไป เงินที่เราออมลงไปนั้น ก็คือเงินเก็บทั้งหมด และเมื่อเราครบสัญญาเราได้เงินเท่าไหร่ ทั้งสองก้อนนี้ก็คือก้อนแรกก็คือก้อนของเงินออม ข้อ2นะครับเราจะต้องมองที่เงินที่เราออมลงไปว่าเราออมลงไปทั้งหมดในสัญญาเท่าไหร่ และครบสัญญาเราได้เงินเท่าไหร่ ตรงนี้ก็คือส่วนที่จะต้องพิจารณาอันที่2นะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือส่วนของ เงินเวนคืน เงินเวนคืนที่จำเป็นหรือไม่ในตารางสัญญากรมธรรม์ ทาง กรมธรรม์สามารถเปิดโอกาสให้ลูกค้าสามารถเวนคืนเงินเอาประกันภัยได้เป็นเงินสดดูได้จากมูลค่าตารางเวนคืนกรมธรรม์นะครับ ดังนั้นเมื่อเราชำระแล้ว ออมแล้วในส่วนที่เราต้องการใช้เงินเราสามารถที่จะเปิดดูในตารางกรมธรรม์ตารางเวนคืนมูลค่าเงินสดได้ สามารถที่จะปิดหรือยกเลิกก่อนสัญญาได้ ถ้าเราไม่ขาดทุนนะครับ เราสามารถดูได้ตามตารางตัวเลขไม่โกหก เราสามารถเช็คได้เลยนะครับ ข้อที่ 4 ก็คือสัญญาเพิ่มเติมต่างๆ ในกรมธรรม์หรือเงื่อนไขพิเศษในกรมธรรม์นั้นๆ ปัจจุบันนี้นะครับกรมธรรม์ประกันชีวิตออกแบบมาเพื่อที่จะให้ความคล่องตัวของ ผู้ที่ถือแบบประกันมีสูงขึ้น ดังนั้นแบบประกันปัจจุบันนี้ซึ่งเป็นแบบประกันออกใหม่ เช่น แบบประกันที่เรียกว่า UnitLinked สามารถที่จะปรับ ตามความต้องการของผู้เอาประกันภัยได้ ไม่ว่าจะปรับความคุ้มครอง หรือว่าปรับลด ทุนลงมานะครับนำเงินออกมาใช้ก่อนได้ เหล่านี้ก็คือสิ่งที่เราควรจะนำไปพิจารณาในการซื้อ กรมธรรม์ประกันชีวิต เมื่อเรารู้4ข้อนี้แล้วนะครับ เราลองนำมาพิจารณาดูสิ่งที่เราต้องการซื้อดูนะครับ ว่ามี4ข้อนี้หรือไม่ ถ้าอย่างไรแล้วนะครับ ผมจะนำเสนอสินค้าที่เป็นสินค้า UnitLinked ในคลิปต่อไปนะครับ ยังไงติดตามชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ